ได้หรือเปล่า
ค่ะ โอนะคะ สุภาสุขภัยค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะได้ฟังความสุขของทุกคนเนาะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ ที่ทุกคนได้มาร่วมงานนะคะ เมื่อก่อนนะ โอไม่เชื่อเลยนะคะว่า เอ๊ะ คนคนหนึ่งจะมีความสุขได้ยังไง แต่วันเนี้ยเชื่อแล้วนะคะ ว่าคนคนหนึ่งสามารถมีความสุขได้ และเมื่อนำความสุขมารวมกันนะคะ จากงานเล็กๆ กลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆ และมีพลังที่สุดเนี่ยค่ะ ความสุขที่เราได้นำมารวมกัน แล้วเราก็อยากส่งพลังเนี้ยให้กับทุกคนเนาะที่มีบุญกับเรานะคะ หรือว่าที่เราได้ไปพบเจอนะคะ แบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนที่เราได้ไปเจอ ให้กับเขาได้มีความสุขเหมือนกับที่เราเคยเจอใช่ไหมคะ และก็ขอส่งความสุขนี้คืนให้กับท่านประธานของเรานะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานสตาฟทุกคนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับความสุขครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว.